เชิงเทราแล้วแหมสิ่งหนึ่งที่จะต้องนึกถึงเลย
อ่า
ก็คือแม่น้ำบางปะกง
คือ โอ้ครับนึกถึงเพลงสิครับเนี่ย
โอ้พอถึงนึกถึงแม่น้ำบางปะกงปั๊บก็มีเสียงเพลงคลอขึ้นมาเลยไฟพะวงหลงเป้าสาวเจ้าบางปะกง
อืม ครับ อื
แม่รักจางที่บางปะกงนี่เป็นเพลงฮิตมากๆ
ม อืมครับ
ที่ทำให้สดใสร่มโพทองนั้นโด่งดังแล้วก็มีนักร้องคนอื่นๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นพี่เป้าสายันสัญญาที่เพิ่งจะล่วงลับไปก็ดีก็จักรพันธ์ก็ดีเนี่ยเคยเอามาร้อง cover ไว้นะคะนั้นวันนี้เล่าข่าวตามเพลงนะคะ
โอ้ ครับ
ก็แน่นอนค่ะต้องรักจางที่บางปะกงค่ะ
อืมเชิญครับ
ไฟพะวงลงเป้าสาวเจ้าบางปะกงทางวยงงลงเกอ เออหา โอเวรกรรมจำพรากจาก
ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่เกาะลัดค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักค่ะ วันนี้ดิฉันก็เลยจะพาข้ามไปดูวิถีชีวิตชุมชนของคนริมน้ำบางปะกงกันค่ะ
บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงใจ อนงก็คงเลอะเลือนกลอน
เกาะลัดมีเนื้อที่กว่า สองพัน ไร่ ล้อมรอบด้วยแม่น้ำบางปะกง และเป็นเกาะน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศ ตั้งอยู่ตำบลบางตลาด อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา อบต.สมศักดิ์อัชราวันเล่าว่าอดีตเกาะลัดเคยเป็นเกาะที่คนสองฟากฝั่ง สามารถกระโดดข้ามไปมาหาสู่กันได้ แต่น้ำกัดเซาะตลิ่งพังเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันกลายเป็นเกาะกลางน้ำแม้เวลาจะผ่านมาเนิ่นนาน ชุมชนแห่งนี้ยังคงวิถีชีวิตชาวลุ่มน้ำบางปะกง ตกกุ้งหาปลา ทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยการปลูกพืชผลทางการเกษตร ทั้งสวนมะพร้าว สวนหมาก พลู ปลูกพืชแซมตามท้องร่อง ผลผลิตเก็บขายได้ตลอดปี อย่างมะพร้าวได้ผลผลิตเดือนละครั้ง ส่งขายครั้งละ หกร้อย ลูก ลูกละ สิบห้า บาท ใบพลูเข่งละ สองพัน บาท เฉลี่ยแล้วรายได้ต่อเดือนหลายหมื่นบาท สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวมาหลายชั่วอายุคน ยืนอยู่บนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง
แม่น้ำบางปะกงคือหัวใจของคนเกาะล้านนะครับ ถ้าไม่มีน้ำ จบ สวนก็ไม่ต้องทำน้ำทั้งร่องในสวนต้องอาศัยน้ำแม่น้ำเปิดเข้ามาแล้วก็ใช้เพาะปลูก ก็ยังใช้อยู่นะทุกวันนี้ก็ยังใช้แม่น้ำน้ำในแม่น้ำในชีวิตประจำวันใช้อยู่อาบได้ครับอาบได้ แต่ผมก็อาบในท้องร่องเนี่ย
ท้องร่องก็ยังอาบได้อยู่
อาบน้ำท้องร่องแต่ตัวมันจะดำอย่างเงี้ย
ไฟพะวงลงเป้า
นอกจากนี้ที่นี่ยังมีบริการล่องเรือชมธรรมชาติ วิถีชีวิตริมน้ำ สิ่งปลูกสร้างที่สวยงาม ทั้งบ้านเรือนสมัยเก่าและใหม่สองฟากฝั่ง ล่องผ่านสถานที่สำคัญ ชมสิ่งมหัศจรรย์ค้างคาวแม่ไก่หลายร้อยตัว นอนห้อยโหนอยู่บนต้นไม้ใหญ่ภายในวัดโพบางคล้า และแวะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อนุสรณ์สถานพระสถูปเจดีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
เพราะว่าผมว่าที่นี่มันอากาศร่มเย็นดีครับนั่งแล้วแบบสบายใจดีครับ เพลิดเพลินไปกับบรรยากาศครับแล้วก็ที่สำคัญผมชอบ ลำธารนะครับเวลานั่งแล้วมันแบบสบายใจดีครับ
ปัจจุบันเกาะลัดกำลังฟื้นโครงการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอย่างสมบูรณ์แบบอีกครั้ง โดยการสนับสนุนงบประมาณจากภาครัฐ เริ่มสร้างศาลาท่าเทียบเรือต้อนรับนักท่องเที่ยว เปิดพื้นที่ให้ชาวบ้านนำพืชผลทางการเกษตรจากสวนมาจำหน่าย คาดว่าปีหน้าจะแล้วเสร็จ แน่นอนว่าการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีทั้งกลุ่มเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แต่เสียงส่วนใหญ่เชื่อว่าหากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงคนบนเกาะตื่นตัวร่วมมือกันพัฒนาต่อเนื่อง รุกหนักประชาสัมพันธ์ จะเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพเสริมให้คนเกาะลัดเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะผ่านมาแล้วกี่ยุคกี่สมัย แม่น้ำบางปะกงยังคงใสสะอาด เพราะชุมชนร่วมใจการอนุรักษ์พัฒนาแม่น้ำคูคลองสม่ำเสมอหวังให้ลูกหลานได้มีแม่น้ำบางปะกงเป็นดั่งสายเลือดหลักหล่อเลี้ยงชีวิตต่อไป อรวรรณ เผือกไทยสงฆ์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
อยู่แห่งไหน อยู่ใกล้หรือไกล